ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าเดียก็นำดอกไม้สวยๆงามๆมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆเรียกดอกอะไรคะเนี่ย สวยเนาะ อันนี้เป็นสีม่วงค่ะ สีม่วงทั้งต้นเลย ปกติเขาจะมีใบแทรกเนาะ แต่อันนี้ไม่มีใบเลยค่ะเนี่ย เห็นไหม เป็นสีม่วง สวยมาก อันนี้เขาเรียกพวงคามค่ะเพื่อนๆ นี่เลย อันนี้เป็นพวงคามเนาะ อันนี้เป็นเครือเขาเห็นไหม เครือยังใหญ่เลย แต่วันนี้โชคดีค่ะ ได้เห็นพวงคามทั้งต้นเลย สวย นี่นี่นี่เห็นไหม เนี่ยป้าเดียเอามาให้ดูดูเนาะ นี่เลย เนี่ย สวยมากค่ะเนี่ย เห็นไหม โอ้ย พวงคราม พวงครามเขาจะเป็นสีม่วงเนาะเพื่อนๆเนาะ กลีบเขาก็จะเป็นสีม่วง เนี่ยค่ะ ช่อเขาก็จะเป็นกลีบยาวๆเห็นไหมคะข้างใน แล้วก็จะมีอ่าไอ้ที่เป็นเป็นวงๆข้างนอก ข้างในอีกทีนึงเนาะ ไม่ใช่ข้างนอก อันนี้จะเป็นกลีบชั้นรองเหมือนกลีบเลี้ยง อันนี้จะเป็นกลีบดอกเนี่ยค่ะ สีม่วงเห็นไหมเพื่อนๆ นี่เลย เนี่ย เออ สวยมาก เนี่ยป้าเดียก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ที่เขาสวย เอ่อ ตอนแรกป้าเดียคิดว่า เนาะ เรา เราคิดในใจว่า เอ่อ ดอกเขาจะต้องเป็นที่มันแข็งๆอะค่ะ กลีบดอกอะ แต่อันนี้นุ่มมากเลยเพื่อนๆ เนี่ย นุ่มมาก แล้วก็สวยมากค่ะเนี่ย ถ้าแก่ดอกที่เขาแก่แล้วที่ที่กลีบน้ำร่วงแล้วมันก็จะเป็นสีอ่อนลงไป จะคล้ายๆสีม่วงอ่อนๆ นี่อันนี้กลีบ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 ใบกลีบดอกข้างในจะเป็นสีม่วงแก่ไหมคะ สวยจังเลย เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลย นี่เลยนะ วันนี้เอาพวงคามให้เพื่อนๆได้ชมกัน วันนี้เรามาชมของสวยของงามกันเนาะเพื่อนๆเนาะ เออ เราไม่ต้องลงทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วค่ะ เนี่ย สวยมาก ทั้งช่อเลย แล้วต้นเขาก็ใหญ่ๆแล้วนะคะ ต้นใหญ่มาก นะ นี่ดอกพวงคาม ที่จริงเขาต้องเรียกพวงม่วงนะเพื่อนๆเนาะ แต่วันนี้เขาจะเป็นสีม่วงเลยนะ เนี่ย สวยมากเลยอะ ม่วงม่วง เนี่ยเห็นไหม ชื่นตาชื่นใจ เห็นสีม่วงแล้วชื่นตาชื่นใจ ม่วงไหนก็สวยค่ะ ม่วงอ่อนม่วงแก่สวยหมด แต่เขาก็จะร่วงนะ นี่ไง ร่วงเต็มพื้นเลย เขาร่วง เนี่ย ให้เขาอยู่บนต้นนี่แหละสวย อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นตุ่มอยู่อะค่ะ เป็นปุ่มๆอยู่ ยังไม่ ยังไม่บาน อันนี้บานแล้ว เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม สวยมาก ให้เขาอยู่บนช่อเขาเนี่ยแหละสวย เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีโอกาสบาน เนี่ยนะ โอกาสบาน เห็นไหมคะ เขาไล่สีมาตั้งแต่สีม่วงอ่อน ที่เขาร่วงแล้วค่ะ แล้วก็มาสีม่วงเข้ม ก็ยังเป็นตุ่มๆ เห็นไหมคะ ขอบคุณนะคะ ที่ดูคลิปให้ป้าเดีย ขอบคุณมากๆเลย